มันมาทรมานตัวเองเลยอ่ะ
คุณตื่นมาทำอะไรคะตอนเนี้ย
ดูพระอาทิตย์ครับ ชัดเจนนะครับตรงนี้
ดูให้มันแสบตาทำไมคะเวลาเนี้ย
โคตรแสบตาเลย
ว่าจะดูหมอกซะหน่อยก็ไม่เห็น
มันจะมีหมอกอะไรตรงนี้วะ
หมอกตรง
มีอะไรบ้างคะวันนี้
มีขนมปังครับอบครัวซองแฮมชีส
อ๋อครัวซอง ข้าวของดิฉันเองค่ะโรนี
แล้วก็มักกะโรนี
สุดปังคืออะไรช้อนสองอัน สงสารมันเถอะน้องๆ คือชั้นบนสุด
แต่ นับจากชั้นสามขึ้นไป
ที่ต้องไป มันมีทั้งหมดเจ็ดชั้น
ไปหาโมโนมา
สู้ไหมคะ
ไม่ไม่รู้ครับ รอดูนะครับผม
ประเมินตัวเองวันนี้คิดว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
คนจะถึงชั้นสองคนจะกลับมาละ
ทำไมทุกคนต้องรอคุณ คุณเป็นใคร
แทนมาเลย
ไปกลับประมาณสองชั่วโมงนะคะ เตรียมน้ำขึ้นไปให้ดี
ปูมาตั้งแต่ตัวเท่าเอว
ขึ้นไปได้ถึงชั้นไหน
สามครับตอนนั้น
เหมือนกันตอนนั้นเคยมาตอนที่วัดไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ตัวความ
ทางที่ต้องเลือก อันนี้คือสถิติที่เคยทำได้แล้วใช่ไหม ชั้นสาม เราจะไปสร้างสถิติใหม่ ถึงชั้นห้าแล้วนะคะ บันไดที่ดีเริ่มหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> ถูกทางอยู่ใช่ไหม ถึงชั้นเจ็ดแบบงงๆ แล้วก็ยังไม่เห็นตรงที่มันเป็นทางไม้เดินติดหน้าผา เดี๋ยวตามหาก่อน แม็กกี้จะพาเราไปไหนนะคะ เดินตามแม็กกี้ไป
อย่าเพิ่งตายด้วย
<laughs> โอ้ มันเรียบอันนี้เลยอะ
ถ่ายรูปดิเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มองลงไปก็คือ
ให้เข้าไปก่อนก็ได้
กลัว ตายตายขาสั่น
<laughs> ในที่สุดเราก็จะเจออาชีพมันเป็นไม้ไม้ติดขอบ มันชันมากจริงๆ มีมีที่นั่งพักไปนั่งพักก่อนไหมคะกลับไปผิดทาง
เกือบพลาดเลยกูสวยที่สุด
น่าหวาดเสียวสุดๆเป็นไงคะเมื่อกี้
เอาเรื่องเลยอ่ะ
เอาเรื่อง ขาสั่นช่วยด้วย
มานะครับ
กูไม่อยากใกล้ขอบเลยอ่ะ คนกลัวความเบนจะมองลงไปนะเบน
ในที่สุดเราก็เจอศาลาฝั่งนู้นแล้ว
เบนจะมองลงไป มันมาทรมานตัวเองเลยอ่ะ
เราก็ดื่มด่ำพอแล้วนะคะ เราก็จะลงไปกันละ อันนี้เราเดินผ่านไหมอะ
ผ่านผ่าน
ผ่านเนาะแต่เราไม่ขึ้นเนาะ
อืม ใช่
จริงอะ เรายังไม่มา
มาแล้ว
ขึ้นชั้นหกนี่ไง
ต้องออกกำลังกายมาก่อนนะครับ
อืม
ตอนขึ้นน่ะเหนื่อยครับ
บันไดนี่มันเท่าไหร่แล้วครับ
แล้ว
แต่ความสูงนี่เต็มสิบครับ
ใช่
กดดันตัวเองมาก
พอมาเดินขอบหน้าผาครับโอ้โหผมบอกเลยเสียวมาก แทบจะคลานเอานะครับ
ถ้าใครกลัวความสูงก็อาจจะต้องข้ามไปนะคะตรงนี้
ใช่ใช่ผมขอเลยนะครับ
พี่แม็กกี้เขาแบบชิวๆแล้วนะเขาวิ่งแล้วตอนนี้
วิดีโอปิดคลิปไหมครับ
อ่ะปิดคลิปดิ
ปิดเลย
ขอบอกเลย
วันนี้ เราพิชิตแล้วนะครับภูทอก
เป็นไง
ไม่อยากจะพูดเยอะหรอกครับ
จิบจิบครับ
เอา
ก็จิ๊บจิ๊บนะครับ
ตอนนี้ขอไปดูหน้าคนกากๆก่อน
เออพวกกากแบบขึ้นไม่ถึงอ่ะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมาด้วยกันก็ทิ้งกันได้ลงคอนะ ยอมยอม
สแทนอยู่ไหนเอ่
คนกากก็จะอยู่แถวนี้แหละครับผมว่านะ
ย ขอดูสีหน้าของคน
โอ้ขึ้นถึงชั้นเจ็ดเหนื่อยมาก
หายไปไหนอะคะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
สรุปแล้วเราก็จะไม่แวะหาดคำสมบูรณ์แล้วค่ะ เราจะไม่ไปเที่ยวแล้ว เราจะกลับบ้านไปกินข้าว
หมดแรงนะครับ
จบที่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนแบบต้องการเติมพลัง
ปลาแม่ก็หมดเงินไปแล้ว
เจอกันที่บ้าน เออ แล้วก็หมดเงินแล้วนะคะ มีคนอยากแวะหาดคำสมบูรณ์
แม็กกี้มีเงินตั้งสองหมื่นแปดนะเว้ย ปลาตัวแค่สี่ร้อยเอง
สรุปว่ากลับบ้านเหมือนเดิม